I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore. Oh,
รอนี่แป๊บนึงนี่ขุดทอยเล็ต
still got your
เลโออากาศไม่ร้อนแล้วอะโอเคเลยประมาณนี้กำลังสบายนะ
Don't wanna wash it away. I know sometimes I get too caught up in all of the wrong things, but you're always there to guide me. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars,
ฝนเริ่มตกปรอยๆลงมาแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปทิ้งขยะกันก่อน
numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel.
เลโอลิคุไปโรงเรียนแล้วนะคะ ก็ไม่มีคนช่วยขนขยะแล้วค่ะ นอกจากมีกับลินะ นี่นะฝนตกแล้วอ่ะ ของหนูก็เยอะใช่ป่ะ รีบไประหว่างที่ฝนมันยังไม่แรงมากลูกปะโอเคข้ามถนนได้ค่ะลูก ไป ฝนตกยังปล่อยๆไม่เป็นไร ฝนตกลงมาแรงเลยค่ะ ดีนะที่เราไปทิ้งขยะทัน ทีนี้เดี๋ยวเราไปรอรถบัสกันค่ะ ข้ามมารอรถบัส โอ้ย กลายเป็นว่าฝนจะตกเยอะอีกแล้วค่ะทีเนี้ย ใช่ถ้าฝนตกหนูต้องอยู่ข้างในโรงเรียนใช่ไหมคะ ไม่ได้ออกไปข้างนอกเนาะ เอาเอาทำร่มดีๆลูก โอเค วันนี้หนูต้องเอาฮาร์โมนิก้ากับ ที่รองนั่งไปเนาะ เพราะว่าเมื่อวานลืมเอาไป ฝนไม่ตกแล้วเหรอลูก
And now I don't feel broken anymore. I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises.
แล้วเดี๋ยวบีจะไปจ่ายตลาดแล้วก็เอาของไปให้พี่ออยทำอาหารให้ค่ะ
Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore.
เวลาข้ามทางรถไฟนะคะ แม้ว่าจะไม่มีรถไฟมาเราก็ต้องหยุดตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อดูว่ามีรถไฟไหม ถึงจะข้ามไปได้ค่ะ ถ้าไม่หยุดนี่คือผิดกฎหมายนะคะ
My bed sheets, don't wanna wash it away.
วันนี้เปลี่ยนที่มาซื้อของค่ะ มาที่ซุปเปอร์คาเนสเวนะคะ เป็นซุปเปอร์ที่แบบราคาถูกค่ะ
But you're always there to guide me. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken Heart and numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore.
เลโอเขาชอบกินปลาซัมมานะคะ เดี๋ยวเราซื้อไปให้ อันนี้ว่าจะให้พี่ออยทำผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ ไก่อันเนี้ยค่ะ ปีกไก่ให้พี่ออยเขาช่วยทำเป็นไก่ทอดให้ค่ะ อุ๊ย อันนี้นะคะ เขียนว่ามาจากประเทศไทยค่ะ หมูอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเอาไปทำเป็นหมูกรอบได้ไหมนะคะ มันก็ดูมีมันอยู่ เอาอันนี้ละกัน อันนี้ไม่รู้ว่าคือคอหมูหรือเปล่านะคะเนี่ย อูด้งมันลดราคานะคะ เราก็ซื้อไปฝากเด็กๆซะหน่อย มันไม่ได้กินมานานหลายวัน อันนี้จะเป็นนัตโต้มากินะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตัดเอาเองค่ะ แล้วก็ซื้อพิซซ่าขนาดใหญ่ ห้าร้อย เยน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ข้าวกล่องที่นี่ก็ราคาย่อมเยามากค่ะ แล้วก็ดูแบบดูมีประโยชน์มาก มีผักมีอะไรเยอะ ราคานี่คือไม่ถึงร้อยนะคะ โอนิกิริก็ราคาถูกกว่าที่อื่นครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you
สลัดนะคะ ราคาที่นี่คือถูกกว่าที่อื่นครึ่งหนึ่งค่ะ ปกติเขาจะขายประมาณ สามร้อย เยนนะคะ ที่เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเยน พวกนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบสลัดนะคะ ไม่ต้องทำแบบว่าเอาไปแกะซองแล้วก็กินได้เลยค่ะ วาราบิโมจิก็ต้องเอากลับไปให้เด็กๆนะคะ อย่างดังโกะนี่เขาก็ชอบกินกันนะคะ เป็นแบบอาหารเด็กญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นนี่เขาจะนิยมกินนมสดกันมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีแต่รสนมจืดค่ะ ไม่มีนมรสอื่นๆนะคะ บ้านเราก็จะกินแต่อันนี้นะคะ ก็คือเป็นนมสดแบบเข้มข้นค่ะ เอาไปกินกับพวกกาแฟนมต่างๆ คือขนมคุกกี้อะไรก็จะอร่อย แล้วก็พวกน้ำผลไม้เนี่ยคือเอาจริงๆมีว่าราคาถูกกว่าที่เมืองไทยนะคะ เพราะตอนที่ไปเมืองไทยจะซื้อน้ำผลไม้ทีรู้สึกมันแพงมากเลย อันนี้คือแบบ สามสิบสี่สิบ แล้วก็ต้องซื้อนัตโต้ติดบ้านค่ะ ที่เลือกอันนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่เปื้อนมือค่ะ เวลาเราใส่พวกตัวเหมือนน้ำน้ำซอสอะค่ะ อันนี้จะเป็นเซตสำหรับเอาไปใส่ในราเมงที่ทำเองค่ะ มันก็จะดูแบบหน้าตาดีมีครบเซต แต่ราคามันก็ไม่ได้ถูกนะคะเนี่ย อย่างอันเนี้ยสองร้อยเยนก็หกสิบบาทแล้ว แล้วก็พวกนี้คืออาหารสำหรับใส่ในเบนโตะทั้งหมดเลยนะคะ คือถ้าเด็กเขามีต้องกินเบนโตะถึงจะมาซื้อ แล้วก็เอาไปใส่ค่ะ ไม่ได้ทำอะไร เอาไปจัดเรียงอย่างเดียว เพราะมันมีให้เลือกเยอะมากๆ แล้วก็อร่อยกว่าที่บีทำแน่นอนค่ะตอนเช้าเด็กที่บ้านก็จะกินพวกขนมปังโยเกิร์ตอะค่ะ รสนี้แบบว่ามันได้ไหมคะเนี่ย cookie and cream แซนด์วิช cookie and cream อันนี้พอได้อยู่นะคะ มันหวาน โยเกิร์ตน้ำผึ้งแพ็กเกจดูน่ากินมากเลยนะคะเนี่ย แต่อันนี้เป็นโยเกิร์ตที่ชอบค่ะ โยเกิร์ตวานิลา อันนี้คือเยลลี่นะคะ เด็กก็ชอบค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาพุดดิ้งไปให้ด้วยดูมีรสที่แบบน่าสนใจอะค่ะ อันนี้น่าซื้อ เดี๋ยวลองซื้อไปกินดูนะคะ แล้วก็ลองซื้อของอันนี้ไปด้วย ไข่สีขาวนี่ไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ นี่ก็เป็นไข่ไก่เหมือนกันค่ะ จะแบบมีสองสีนะคะ คือจริงๆเขาไม่รู้หรอกว่าต่างกันยังไง ก็กินได้ทั้งหมดอะค่ะ เดี๋ยวจะเลือกซื้อขนมให้เด็กๆคนละชิ้นสองชิ้นก็พอนะคะ เพราะว่าขนมมาเต็มบ้านเลยค่ะตอนนี้ พอใกล้จะฮาโลวีนนะคะ แพ็กเกจก็จะกลายเป็นพวกฮาโลวีนหมดเลยค่ะ ออกมาข้างนอกฝนตกหนักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องบุกฝนไป
My scars, bruises and broken heart.
น้ำมันค่ะใกล้จะหมดมันแบบแจ้งเตือนมามีก็ไม่เคยได้สังเกต เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนนะคะ จะเป็นปั๊มน้ำมันแบบให้เราเติมเองนะคะ
んでください。
เราจะจ่ายเงินด้วย เอ เอ็น เอ คี นะคะ คือเหมือนเป็นเชื่อมกับบัตรเครดิตอะค่ะ
油種を
เออน้ำมันก็แบบถูกลงมานิดนึง
選んでください。
แบบธรรมดา
給油を開始する方は
ประมาณห้าสิบบาทต่อลิตร
確認ボタンを押してください。
I get too caught up in all of the wrong things, but you're always there to guide me. I used to be afraid to fall in love. A past relationship was
รถดีนะคะ เติมเต็มถังได้สี่สิบเอ็ดลิตรค่ะประมาณ
レシートをお取りください。ありがとうございます。
หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาท สองพัน ไม่ถึง ถึงบ้านพี่ออยแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาของขึ้นไปให้พี่ออยกันค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเอา ตอนพี่ออยทำเสร็จแล้วของมาแล้วค่ะ หลังจากเคลียร์งานบ้านดูแมวไปซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลาทำงานแล้วค่ะ งานร้านก็จะมีตั้งแต่ทำคอมนะคะ สั่งของเช็คประมูล นู่นนี่นั่นค่ะ แล้วพอของมาก็ต้องมาเช็คแล้วก็แพ็คกันอีกค่ะ งานคอมนะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะเหลืองานเช็คของแพ็คของเก็บของนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มากองรอกันเต็มไปหมดค่ะ เมื่อวานส่งของไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะรีบเช็ครีบแพ็คแล้วก็ส่งต่อค่ะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจว่ามันจะดูเละมาก แต่เดี๋ยวมันจะดีเองนะคะ รับรองของไม่หายค่ะ มาถึงบ้านพี่ออยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาอาหารกันนะคะ
And broken heart numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore.
อาหารไทยประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ก็น่ากินเหมือนเดิมเลยค่ะ
All the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore.
さよなら。
I still recall the first time I saw you. I was so nervous.
นี่นะหนูไปเตรียมตัว เดี๋ยวเซนเซเปียโนมาลูก
So fast. Went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was
よし、もう来た。
but now I don't care.
もう来たんだった、ここ。もうやだな。
My scars,
ギノが太っ。ギノ知ってるかな？知ってないよ。
อันนี้มันเป็นรสนมนะลูก
Oh
อุ๊ย ดูน่ากินน่ะ
my god! 欲しいね。ん？
สีไม่ไม่แบบ
これは。
น่าอร่อยมาก เป็นไงอร่อยไหมคะพี่คุ
おいしい。食べたい。
ダメ。いや、これだ、食べたい。
ちょっと食べさせて。
ねえ、レオ違う。
มันเป็นนมนะเร็ว
適当に。
กินได้หนูกินน้อยๆเร็วหนูกินเยอะไม่ได้
ママママなべれの
รสนมแบบเข้มข้นสุดๆเลยค่ะ รสเนี้ยใช้ได้มาก สมชื่อมาก Rich Milk แล้วก็ลีนาจะกินอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองแกะดู
なにこれ、なにこれ、チョコレート。
อ่ะแกะสิคะ
これだけ？
อันนี้มันเป็นวานิลาลูก อันนี้เป็นรสวานิลาผสมกับโกโก้ค่ะ เป็นแบบมีเหมือนกับเป็นตัวผงโกโก้ค่ะ
ね。
เป็นไงลินาอร่อยไหมคะ
Show me how to heal, and
どれ？
よいしょ。
ส่วนอันนี้รสชาติก็ ก็จะพูดว่าไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่อะค่ะ ถือว่ายังแพ้รสนมเมื่อกี้ค่ะ
もう知ってるよ。
ของป้าป่าไม่มาแล้วมั้ง ต้องรอให้หนูทำเสร็จก่อน
I used to be afraid until I met you. I was
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จันเน
But you showed me how to heal. Took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain. Show me how to.